เดี๋ยวผมหาก่อน เมื่อกี้ผมเห็นในคอมเมนต์นะว่ามีไอ้ไมโครไหมไมโครผมมีนะ แต่แป๊บนึงอันนี้อยู่ข้างล่างสุด ไมโครโอ้อยู่นี่ เจอละ เดี๋ยวนี้นะ ผมหยิบไมโครออกมาแล้วอยู่ริมสุด ไมโครผมรีวิวไมโคร P05 ให้ผมดูหน่อยได้ครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ แล้วก็ หาตลับแฟลชแป๊บนึงครับ แฟลชแป๊บนึง ใช้ตลับแฟลช นี่ก็ตลับแฟลชครับ ตลับแฟลชเอ้ยไม่ใช่ตลับแฟลชนี่หว่าเดี๋ยวไปหาตลับแฟลชกันแล้วกันโอเค เจอละ นี่คือตลับแฟลชนะ ตลับแฟลช นี่ก็คือตลับแฟลชเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแฟลชตัวอ้วนนะ ตัวอ้วนจริงๆแล้วมันใส่ได้ไหมมันใส่ไม่ลงนะ เพราะว่า ใส่เข้าไปก็เปิดไม่ได้อะเพราะว่ารุ่นเนี้ยไมโครตัวเนี้ยนะ รุ่นเนี้ย ไมโครตัวเนี้ย มันจะใส่ได้แค่ตลับเกมบอยแอดวานซ์อย่างเดียวฮะจะเปิดให้ดู เนี่ยเห็นปะปึ๊บ ขึ้นเลยอย่างเกมนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ขึ้นเลยนี่ แต่ถ้าใส่ตลับธรรมดาคือเกมบอย คัลเลอร์หรือเกมบอย อันนี้ผมชอบใส่ตลับแอดวานซ์มากกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิชอบใส่แฟลชมากกว่าตลับแฟลชนะ คือถามว่าจอมันเล็กนะ คือขนาดเท่าฝ่ามือเดียวเอง นะ ถ้าถามว่าขนาดเนี่ยผมชอบใส่ตัวนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยดูดิ มันจะมีเกมทั้งเกมบอย เกมบอยแอดวานซ์เกมบอยคัลเลอร์แล้วก็ NES ก็คือ Super NES ใช้ได้เลย นะครับ แต่คือถ้าเราเล่นในนั่นอ่ะ มันจะเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวผม นี่ด้วยกัน นี่ผมเล่นแล้วเล่นจบแล้ว เล่นจบแล้วไม่ได้เล่นจบเครื่องนี้นะ เครื่องนี้เป็นแค่เครื่องสะสมนะฮะ ตัวนี้ผมได้มาตอนนั้นประมาณ น่าจะประมาณ 4,000 บาทนะครับ body สวยกึ๊บเลย เสียงอยู่ไหนอะ มันเครื่องมันน่ารักนะ นี่ประมาณฝ่ามือเดียวนะ ผมเล่นไว้เห็นไหม ถามว่าจริงๆแล้วคือตัวมันเล็กมากเลยนะ ตอนที่ผมได้มาตอนนั้นก็ยังตกใจเลยนะว่าเฮ้ยมันเครื่องมันเล็กจังอะไรประมาณนี้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเทียบกับ Advance ให้ดู Advance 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 นี่คือ Advance ของผมนะ Advance ของผมมันยังจะขนาดใหญ่กว่าเยอะเลย ดูนะ ดูนี่เห็นปะ ขนาดใหญ่มาก ส่วนใหญ่ผมว่าถ้าชอบเล่นจริงๆอ่ะ Advance อ่ะตอบโจทย์นะ ปึ๊บ ปิกาจู ไปแล้ว อ้าว เจอโจทย์ โอ้เวล50กลัวอะไรดอกเดียวก็ตายมั้งเนี่ย เครื่องผมก็ถือว่าเงาอยู่นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ ส่วนใหญ่คือแค่เอามาเก็บไว้เฉยๆเนี่ย อีกแล้ว นี่ไม่อยากปะทะใคร โอ้ย47ตายฟรีด้วยนี่ ไม่อยากปะทะใครดิ เจอดีแฮะ เนี่ยเราจะเจอสัตว์ไปเรื่อยๆอ่ะ คือประเด็นคือ ผมก็ไม่อยากปะทะใครว่าผมจะไปขึ้นเรือกลับไอ้นั่น กลับ ไปไม่ได้ โอเค ก็จะประมาณเนี้ยฮะ ขออนุญาตวางแล้วกันเนาะ วางตรงนี้ ก็จะประมาณเนี้ยครับ ก็ เผื่อให้ดูว่าอันนี้มันเป็นแค่เครื่องสะสมครับ มันไม่ได้เหมาะสำหรับการเล่นอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ย มันก็เป็นแค่เครื่องสะสม มันไม่ได้เหมาะอะไรสำหรับการเล่นอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าไปเล่นจริงๆอ่ะ Advance ดีกว่าเยอะนะ อันนี้ไมโครมันก็เป็นรุ่นก่อนที่จะไป โฉมตัว NES ตัวแรกนะ ถามว่าตัวนี้ดีไหม มันดูรูชาร์จ เดี๋ยวรูชาร์จก็เป็นเฉพาะตัวมันเองอะ มันไม่ได้เหมาะสมสำหรับการพกพา ถามว่าพกพาเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อนะ น้องน่ารักมากนะ แต่คือประเด็นแต่ คือมันก็ไม่ได้เหมาะที่เอาไว้ สำหรับไอ้ ฟันแม่งเลย โอเค ประมาณนี้แหละครับ ขออนุญาตปิดแล้วนะ ปิดคลิปแล้วนะ อยากดูตัวไหนก็ถามมาแล้วกัน เพราะผมก็มีเครื่องเกมประมาณเกือบ100 ถึง 200 เครื่องอะ เยอะอยู่ โอเคครับ